ถึงรากเหง้าแสดงถึงวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานค่ะ
ค่ะขบวนต่อมาคือขบวนนโยบายเมื่อนี้เราเสนอ นโยบายต้านยาเสพติดค่ะโดยนักเรียนนักศึกษาแผนกช่างกลโรงงานค่ะแสดงให้เห็นพลังความสามัคคีของคนในชุมชน รวมเป็นพลังเอาชนะยาเสพติดค่ะตลอดจนเพื่อประชาชนชุมชนและก็เยาวชนหน่วยงานภาครัฐรับรู้และเห็นถึงความสำคัญในการต่อต้านยาเสพติดค่ะ การลงมือเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามคณะรัฐบาลมีประกาศเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติค่ะเป็นผู้เสพเป็นผู้ป่วยโดยตั้งเป้าหมายภายใน1 ปียาเสพติดเมื่อไปและก็ได้ปรับแผนการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อสอดคล้องกับที่ประชุมค่ะ
ค่ะขบวนต่อมานี่นะคะเป็นขบวนเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยนะคะเมื่อนี้นะคะนำเสนอโดยนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาช่างยนต์ประกอบไปโดยการเว้าภาษาผู้ไทย การเว้าพญาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย และได้การเว้าเป็นของเจ้าของนะคะส่งผลเธอได้การเป็นเว้าเป็นพญาผู้ไทยนะคะ และก็เป็นการเว้าถึงเรื่องราวแห่เทนการเข้าพรรษาของอำเภอเขาวง และก็เฮอคอยคิดสอนเจอโดยได้การอ่านเป็นจังหวะนะคะ มีการ คำคล้องจองนะคะ เสริมเดี่ยวคล้ายกับการอ่านกลอนควบคุมการแสดงนะคะ โดยคุณครูนิราชชื่นวิเศษ คุณครูสลาวุธเศรษฐสิงห์คุณครูมนัสศรีสม คุณครูโยธินอุทัยวี คุณครูพานุพงษ์จันทร์คง ค่ะ บัดนี้นะคะ เฮิร์ พี่น้องนะคะชาวอำเภอเขาวงนะคะ ได้รับส้มรับฟังการเว้าพญาผู้ไทยของนักเล่นแผนกช่างยนต์ได้เลยค่ะ
เอา พ่อฮอดเดิมแป้แท้ ปี เขาเบิกคนดี ผู้ไทยนี้เสื่อมฮีดคอง แต่งเทียนใหญ่ไล่งามทอง ถวายตามฮีด แม่ยาวเยี่ยนงานรับ ผู้ไทยจะ เสียนหมูจกไล่งามเพียง เสียงกองยิ่งแก้วดังไก่ สาวผู้ไทยฟ้อนล่ำงามจากใจ อีกทั้งหมอลำง่ายลำโมนดี ฟ้อนเต้นหลี แต่งกับดีพร้อมหน้ากัน ถือแท้ตามขั้น ซื่อพี่นั้นไม่ได้ลืม เทียนแก่ไล่งามสอน ตามหน้านอดพุทธา จะลึกไว้เป็นบุญตา เพื่อรักษาศรัทธาไว้ เขาวงนี้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ คนมาหลายหอมใจทั่วทินเฮา คนใจก็เยอะเบาๆคิดฮอดเจ้าสาวผู้ไทย เจ้ากลับมา ที่เจอ เจ้าเมื่อเจออ้ายคิดฮอด
เจ้าเมื่อเจออ้ายแห่งคืนฮอด
ขอบคุณครับ
ปรบมือหน่อยครับปรบมือลูกหลานบ้านเฮาแน่
ค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการเว้าผญาผู้ไทนะคะ การเว้าผญาผู้ไทเมื่อกี้นะคะ เป็นการเว้าผญาผู้ไทเกี่ยวกับการแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา
การละจื้อฮอดลูกฮอดด่านพุทธเนาะอันได้ท้องอยู่นี่กะเฮียนจบเทคนิคไปแล้วก็ไปเว้าว่าลูกฮอดหลานฟังต่อสืบต่อไปฮอดลูกฮอดหลานอีร้อยปีพันปีพุทธเด้อพี่น้องอันนี้ก็อนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยเฮานะขบวนต่อไปขบวนพลเด้บัดนี้น้องแบมน้องแอนขบวนเศรษฐกิจพอเพียง จากแผนก วิชาอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ สืบสานผู้ไทย สืบสานประเพณีวิถีผู้ไทยนะฮะ
การบ่งบอกถึงความเป็นผู้ไทยค่ะ วิถีชีวิตของชาวผู้ไทยในสมัย มีการตกแต่งรถไถโมเดลโคกหนองนา แสดงถึงการดำเนินชีวิตของเกษตรกร ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวอำเภอเขาวงเฮาค่ะ
ครับได้ทั้ง ได้เมื่อทั้งคลองทั้งแห่นะสารกระติบเขา ดำหน้านะหาปูหาป่าเครื่องหาปูหาป่าบ้านเฮาทั้งหลายนะฮะ
ตั้งแต่ในอดีตสืบสานมาถึงปัจจุบันนะคะ ได้การทั้งตึกแห สะดุ้งนะคะเลี้ยงควายนะคะ การเข็นฝ้ายนะคะ เพื่อที่จะนำผ้านะคะ ไปเอ็ดเป็นเสื้อเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะ การทำมาหากินอ้อหาตามธรรมชาตินะคะ ทอดแห ได้ทอดแหได้เสื้อเบสได้ซับป่านะคะ
ตึกแห่
เก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ไปตามป่าเป็นสนีนะคะ
แม่น ตึกแห่บ้านเฮาฮ้องตึกแห่นะภาษากลางทอดแห่นะ
ค่ะ
ตึกแห่นะครับก็คือเดียวกันนะครับแต่ว่านี่คือการเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งทุกวันนี้กันมีอนุรักษ์ไว้กันเอาแต่เครื่องมือทันสมัยมาหาปูหาป่าก็เฮไปนะครับ
ค่ะ สมัยก่อนนะยังมีได้การซื้อขายอาหารมากแล้วเนาะค่ะส่วนมากกับเขาก็อ้อล่าหาสารหาอาหารทำไรทำนาเพื่อดำรงชีวิตนะคะ
แม่น
หนูแล้วเป็นตัดเสะอ่อนนะคะคุณย่าค่ะ
แม่นนั่นเลยมาแล้ววันนี้
ค่ะกับ
ฟ้อนมาแล้ววันนี้ฟ้อนมาแล้ว
แผนกอัน แผนก ต่อไปนะคะ เป็นแผนกอะไรคะคุณย่าคะ
แผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะฮะ นำโดยคณะครูแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับได้เพื่อแน่นอน
ค่ะเป็นขบวนนะคะที่แสดงออกถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ โดยนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะคะ
ฟ้อนกระติบข้าวบ่
โดยมีชื่อว่าเสริงกระติบเขาค่ะคุณย่าค่ะ เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะแผนกช่างไฟระดับทุกระดับชั้นเลยนะคะ
ช่างไฟฟ้ากำ
แต่งกายโดยชุดผู้ไทยนะคะผ้าขาวม้าพาด แอวเนาะ พร้อมถือกระติบข้าวผู้ละเบอนะคะถ่ายทอดความสนุกสนานและวิถีชีวิตของชาวอีสานได้สู่ฟัง
กระติบข้าว อีสานเฮาถือว่ากระติบข้าวยังหลาย ไปทางเหนือนี่คือเขาเสื้อกระติบพลาสติกเบิดเลยนะเขาว่ามันเก็บความร้อนได้ดีกว่ากระติบข้าวทางเหนือก็เลยจะเหบัดนี้อีสานเฮานี่อนุรักษ์ไว้แบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
นะครับเครื่องจักสานตั้งแต่โบราณโบราณเฮานะครับ
ซึ่งทุกบ้านนะคะ ทุกเฮือนนะต้องได้กระติบข้าวผู้ละเบอร์ผู้ละน้อยผู้ละน้อยสองน้อยนะคะ
แม่
เวลาเราไปให้ไปหน้าแบบนี้ก็ถือไปนะคะกระติบข้าวนี่นะคะ
ครับ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบเสื้อภาคอื่นเนาะเคยไปอยู่มาก่อน <laughs> ที่เข้าเฮแล้วแต่บ้านเฮายังไม่เฮนะครับไปอยู่แถวๆเชียงรายเชียงใหม่นี่ไม่ค่อยเห็นนะเห็นแต่กระติบร้อนกระติบอันพลาสติกเสื้อหนังแทน
ซึ่งกระติบข้าวนะคะก็เป็นสีขาว.